การเสียดินแดน สิบสี่ ครั้งของไทย มีสาเหตุมาจากอะไรและเกิดขึ้นเมื่อไหร่ วันนี้ช่องคำไทยไทยพาทุกคน มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของไทยกันอีกครั้งค่ะ การเสียดินแดนของไทยนะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ ครั้งด้วยกัน ซึ่งก็นับตั้งแต่ท้องในรัชกาลที่หนึ่ง ได้ทรงสถาปนารัตนโกสินทร์ขึ้นค่ะ เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จวบจนปัจจุบันนี้นะคะ ประวัติศาสตร์ชาติไทยค่ะ ต้องเสียดินแดนนะคะ ให้กับชาวต่างชาติถึง สิบสี่ ครั้งด้วยกันค่ะ ซึ่งจะมีดินแดนส่วนใดบ้างค่ะ เรามาเริ่มด้วยครั้งที่หนึ่งค่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ เสียเกาะหมาก หรือว่าที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าปีนัง ให้กับประเทศอังกฤษ เมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า เสียไปพื้นที่ค่ะ จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร ในสมัยของรัชกาลที่หนึ่งนะคะ เกิดจากพระยาไซบุรีค่ะ ให้อังกฤษเช่าเกาะหมาก โดยท่านนะคะ หวังจะขอให้อังกฤษค่ะ คุ้มครองเกาะหมากจากกองทัพของกรมพระราชวังบวรสถานมงคลค่ะ ซึ่งได้ยกทัพมาจัดระเบียบหัวเมืองปักใต้ โดยในที่สุดแล้วค่ะ อังกฤษก็ยึดเอาไปแทนเลยค่ะ ครั้งที่สอง เสียทวายตะนาวศรีให้กับพม่า เมื่อ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบหก พื้นที่ ห้าหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยของรัชกาลที่หนึ่งค่ะ แต่เดิมนั้นนะคะ เป็นของไทย ครั้นในสมัยของสุโขทัย มังสัจจา เจ้าเมืองทวายค่ะ ได้เป็นไส้ศึกให้กับพม่า รัชกาลที่หนึ่งค่ะ ไม่สามารถที่จะตีคืนจากพม่าได้ ประกอบกับชาวเมืองทวายนะคะ ไม่ได้พอใจกับกองทัพไทยค่ะ ที่ได้เข้ายึดครองเมือง จึงเป็นเหตุค่ะ ให้เมืองนั้นตกไปเป็นของพม่า ครั้งที่สาม เสียเมืองบันทายมาศหรือว่าฮาเตียนะคะ ให้กับฝรั่งเศส เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ในสมัยของรัชกาลที่สองค่ะ ครั้งที่สี่ เสียแสนหวี เมืองพง เชียงตุง ให้กับพม่า เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด พื้นที่ที่เสียไปค่ะ หกหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยของรัชกาลที่สามค่ะ ซึ่งแต่เดิมนะคะ เราได้ดินแดนนี้มาค่ะ ในสมัยของรัชกาลที่หนึ่งนะคะ โดยพระเจ้ากาวิละค่ะ ได้ยกทัพไปตีค่ะ ทำให้เมืองนี้ค่ะ ขึ้นอยู่กับไทยได้ทั้งหมด ยี่สิบ ปี แต่เนื่องจากเป็นดินแดนที่อยู่ไกลค่ะ ประกอบกับการเกิดกบฏของเจ้าอนุเวียงจันทร์ แล้วก็เกิดกบฏทางหัวเมืองปักใต้ หรือว่ากลันตันไซบุรี ไทยค่ะจึงได้มีความห่วงหน้าพะวงหลังค่ะ ไม่มีกำลังนะคะที่จะยึดครอง พอหลังจากนั้นค่ะ พม่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะคะ เชียงตุงค่ะ ก็เป็นของอังกฤษโดยสิ้นเชิง ครั้งที่ห้า เสียรัฐเปรักให้กับอังกฤษเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามามร้อยหกสิบเก้า ในสมัยของรัชกาลที่สามค่ะ ซึ่งเป็นการสูญเสียที่ทำร้ายจิตใจคนไทยทั้งชาติค่ะ เนื่องมาจากเป็นการสูญเสียที่ห่างจากครั้งก่อนค่ะ มีการห่างไม่ถึงหนึ่งปี ครั้งที่หก เสีย สิบสอง ปันนาให้กับจีน เมื่อ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม พื้นที่ค่ะ ที่เสียไปทั้งหมดก็คือ เก้าหมื่น ตารางกิโลเมตร ในสมัยของรัชกาลที่สี่ค่ะ ที่จะเป็นดินแดนของยูนานในตอนใต้ของประเทศจีนนะคะ เมืองเชียงรุ้งค่ะ เป็นเมืองหลวง ซึ่งเมืองเชียงรุ้งนะคะ ก็เป็นเมืองหลวงของไทยในสมัยของรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองค่ะ โดยต่อมานะคะ เกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันเองค่ะ แสนหวีฟ้ามหาอุปราชค่ะ ได้หนีลงมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสมัยของรัชกาลที่สาม ได้เกณฑ์ทัพเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน ไปตีเมืองเชียงตุงค่ะ แต่ว่าต้องตีเมืองเชียงตุงให้ได้ซะก่อนนะคะ ก่อนถึงจะได้เมืองเชียงรุ้ง แต่ว่าในการตีเมืองค่ะ ก็ไม่สำเร็จ เพราะว่าไม่มีความพร้อมเพรียงกันค่ะ โดยมาถึงในรัชกาลที่สี่ค่ะ ก็ทำให้กรมหลวงลวสาธิราชสนิท หรือว่าต้นตระกูลสนิทวงศ์ค่ะ ได้ยกทัพไปตีเชียงตุงเป็นครั้งที่สอง แต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จอีกเช่นกันค่ะ จึงต้องเสียเมืองให้กับจีนไป ครั้งที่เจ็ดค่ะ การเสียเมืองนี้ก็คือการเสียเมืองเขมรและเกาะหกเกาะให้กับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ ในพื้นที่ที่เสียไปทั้งหมดก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตรค่ะ การเสียครั้งนี้ค่ะ เกิดขึ้นในสมัยของรัชกาลที่สี่ ฝรั่งเศสค่ะ ได้บังคับให้เขมรนะคะ ทำสัญญารับความคุ้มครองจากฝรั่งเศสค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ได้ดำเนินการทางการทูตกับไทย พร้อมกับให้มีการปักเขตแดน เขมรกับยวน แต่กลับตกลงกันไม่ได้ค่ะ ครั้งที่แปด เสีย สิบสอง จุไทย หรือว่าเมืองไล เมืองเชียงค้อค่ะ การเสียเมืองนี้ค่ะ ก็เสียให้กับฝรั่งเศสเช่นกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ พื้นที่ที่เสียไปทั้งหมดก็คือ แปดหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยของรัชกาลที่ห้า พวกฮ่อนะคะ ได้เกิดการก่อกบฏขึ้น ทางฝ่ายไทยนะคะ จัดกำลังไปปราบทั้งหมดสองกองทัพด้วยกัน แต่ว่ามีการปฏิบัติเป็นอิสระแก่กันค่ะ อีกทั้งแม่ทัพทั้งสองค่ะ ไม่มีความถูกกันทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย จึงเป็นโอกาสให้ฝรั่งเศสค่ะ ส่งทหารเข้าไปเมืองไล โดยอ้างว่าเป็นการมาช่วยไทยปราบฮ่อ แต่ว่าหลังจากปราบได้แล้วค่ะ ฝรั่งเศสก็ไม่ยอมยกทัพกลับค่ะ อีกทั้งไทยนะคะ ไม่ได้จัดการกับกองกำลังที่ยึดไว้ครองอีกด้วยค่ะ จนในที่สุดนะคะ ไทยกับฝรั่งเศสค่ะ ได้ทำสัญญากันที่เมืองแถงหรือว่าเบียนฟู ยอมให้ฝรั่งเศสรักษาเมือง เมืองไลและก็เมืองเชียงค้อค่ะ ครั้งที่เก้า เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสารวิน หรือว่า ห้าเมืองเงี้ยวและ สิบสาม เมืองกะเหรี่ยง ให้กับประเทศอังกฤษในสมัยของรัชกาลที่ห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เป็นการเสียครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ ในด้านรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจ รวมถึงทรัพยากร อันอุดมสมบูรณ์ ที่เต็มไปด้วยป่าอันอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งของไทย ครั้งที่สิบ เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง หรือว่าอาณาจักรล้านช้าง หรือว่าประเทศลาวนั่นเองค่ะ การเสียครั้งนี้ค่ะ เสียให้กับฝรั่งเศส เมื่อ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พื้นที่ทั้งหมดก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยของรัชกาลที่ห้า พื้นที่แห่งนี้นะคะ เป็นของไทยมาตั้งแต่สมัยของสมเด็จพระนเรศวร ต้องเสียให้กับฝรั่งเศสตามสัญญาค่ะ ไทยกับฝรั่งเศสเท่านั้น แต่เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ฝรั่งเศสค่ะ ยังเรียกร้องเงินจากไทยอีกหนึ่งล้านบาท เป็นค่าเสียหายค่ะ ที่ต้องรบกับไทย เสียค่าประกันค่ะว่าไทยต้องปฏิบัติตามสัญญาอีก สามล้านบาท เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ฝรั่งเศสค่ะ ยังได้ส่งทหารมายึดเมืองจันทบุรีและตราด ไว้ถึง สิบห้า ปีด้วยกันค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นความเจ็บปวดที่สุดของไทยค่ะ ถึงขนาดที่เจ้านายฝ่ายในนะคะ ต้องถึงกับขายเครื่องแต่งกาย เพื่อเป็นการช่วยนำเงินมาถวายรัชกาลที่ห้า เป็นค่าปรับค่ะ รัชกาลที่ห้านะคะ ถึงกับต้องนำถุงแดง หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเงินพระคลังออกมาใช้ค่ะ ครั้งที่สิบเอ็ด เสียดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขง ที่อยู่ตรงข้ามเมืองหลวงพระบาง ดินแดนในทิศตะวันออกของน่าน หรือว่าจำปาสักแล้วก็ไซยบุรีนะคะ เสียดินแดนนี้ให้กับฝรั่งเศสอีกแล้วค่ะ เมื่อ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก พื้นที่ทั้งหมด สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร ในสมัยของรัชกาลที่ห้าค่ะ ไทยทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อขอให้ฝรั่งเศสค่ะ ได้คืนจันทบุรีให้กับไทย แต่ฝรั่งเศสนะคะ ถอนทัพไปค่ะ จากจันทบุรีนะคะ แต่ว่าฝรั่งเศสค่ะ ก็ไปยึดเมืองตราดแทนอีก ห้า ปีค่ะ แล้วเมื่อฝรั่งเศสได้หลวงพระบางแล้วนะคะ ก็ยังลุกล้ำย่านนาดี ด่านซ้าย จังหวัดเลยค่ะ และยังได้เอาศิลาจารึกที่พระเจดีย์สีสองลักษณ์ไปอีกด้วยค่ะ ครั้งที่ สิบสอง เสียมณฑลบูรพาหรือว่าพระตะบองเสียมราชศรีโสพลให้กับฝรั่งเศสอีกเช่นเคย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้ สี่สิบเก้า พื้นที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยของรัชกาลที่ห้า ไทยได้ทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อแลกกับตราด เกาะกง ด่านซ้าย ตลอดจนอำนาจศาลไทยค่ะ ที่จะบังคับคนในบังคับของฝรั่งเศสในประเทศไทย เพราะว่าในขณะนั้นนะคะ มีคนจีนยวนไปพึ่งพงฝั่งฝรั่งเศสกันมากค่ะ เพื่อสิทธิทางการค้าขาย ซึ่งฝรั่งเศสค่ะ ก็เพียงแต่ถอนทหารออกจากตราด เมื่อ หก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กับด่านซ้าย ที่จะคงเหลือแต่เกาะกงค่ะ ที่ยังไม่ได้คืนให้กับไทย ครั้งที่ สิบสาม เสียรัฐกลันตัน ตรังกานู ไซบุรี ปลิด ให้กับอังกฤษ เมื่อ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พื้นที่ แปดหมื่น ตารางกิโลเมตร ในสมัยของรัชกาลที่ห้าค่ะ ไทยได้ทำสัญญากับอังกฤษเพื่อได้มาซึ่งอำนาจ ศาลไทยที่จะบังคับคดีความผิดของคนอังกฤษในไทย และครั้งสุดท้ายค่ะ ครั้งที่ สิบสี่ เสียเขาพระวิหารให้กับเขมรหรือว่ากัมพูชา เมื่อ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า พื้นที่ สอง ตารางกิโลเมตร ในรัชกาลที่เก้า ตามคำพิพากษาของศาลโลก ให้เขาพระวิหารตกเป็นของเขมร เนื่องมาจากหลักฐานสำคัญของเขมร ในสมัยที่เป็นของฝรั่งเศส เมื่อรู้ว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพ จะเสด็จเขาพระวิหาร จึงขึ้นไปก่อนแล้วชักธงฝรั่งเศสรับเสด็จ แล้วถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ ทำให้หลักฐานนั้นนะคะ ได้นำมาใช้เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงต่อศาลโลก ทำให้เขมรค่ะ ชนะไปด้วยคะแนนเสียง เก้า เสียงต่อ สาม เสียงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากได้ฟังความรู้ในเรื่องการเสียดินแดน สิบสี่ ครั้งของไทย ทำให้หลายๆคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง ที่มาของการเสียดินแดนนั้นมาจากอะไร และใครเป็นต้นเหตุ ทุกคนต้องนึกถึงอยู่เสมอค่ะว่าสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ ให้ทุกคนระลึกไว้เสมอค่ะว่ากว่าจะมีแผ่นดินไทยในวันนี้ บรรพบุรุษของเราค่ะ ต้องเอาเลือดเนื้อแลกมา คนไทยค่ะ จึงควรสามัคคีกันค่ะ และหวงแหนแผ่นดินไทย ให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ กับความรู้ดีๆแบบนี้ในช่องคำไทยๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสิ่งดีๆในช่องคำไทยๆค่ะ สวัสดีค่ะ